สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ 21 มิถุนายนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสวนฟักทองครับ เหมือนเดิมทุกวัน แต่วันนี้งานเข้าครับ ไม่ได้ลงสวนฟักทองมา 2 วัน เนื่องจากป่วยครับ ก็ ไวรัสครับ ประมาทเกินครับนะ ตอนนี้สั่งยาก็ไม่มาสักทีครับขนส่งโคตรช้าเลยครับทำงานอย่างนี้ไม่ทันกินเลย นี่ครับอาการของไวรัส ใบก็จะ หงิกๆอย่างเงี้ยครับ นี่ยังไม่เต็มที่ครับนี่ นี่ครับอันนี้ นี่ครับ ใบจะหงิกๆสีจะไม่สดใสครับ ถ้าเป็นปกติเขาจะสดใสยังไง เขียวๆปกติ นี่ก็จะอย่างนี้ แต่นี่ครับนี่ เหลืองๆหยิกงุ้มลง นี่ครับจะงุ้มลง สังเกตได้ชัดเลยนะครับ นี่คือการของไวรัสเกิดจากแมลงปากดูด เป็นพานำ พวกหวีขาวครับนี่ต้องถอนทิ้งครับ สั่งยาก็ ไม่มาสักทีครับ หมายถึงยากำจัด <coughs> ไม่ใช่ยาต้านไวรัสหรือรักษาไวรัสนะครับ เป็นยา กำจัดบีขาวครับ นี่ครับ ทิ้งอย่างเดียวครับ ซึ่งบีขาวนี่มันบินได้ครับ จะบินไปเกาะต้นนู้นต้นนี้ เพื่อแพร่กระจายไว ซึ่งผมไม่มาแค่2 วัน ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงครับ ประมาทตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ นี่เห็นสวยอย่างเงี้ยเมื่อเช้าก็ถอนทิ้งเยอะแล้วครับ <coughs> เห็นงามๆอย่างเงี้ย ไม่ได้เข้าแปลงแค่แป๊บเดียวนะมันระบาดไวมากครับ ซึ่งยาที่ผมสั่งนี่ก็ช้ามากครับ2 อาทิตย์ละ3 วันละ ทำงานล่าช้ามากครับประเทศไทย ยอมรับจริงๆ แต่เคอรี่จะเร็วสักหน่อยนี่ขอบ่นหน่อยครับ ถึงไม่เจริญไปถึงไหนสักทีครับ ก็เป็นเพราะผมประมาทเองครับนี่ ก็ได้ถอนทิ้งไปหลายต้นละ มันระบาดไวมากครับเบียขาวมันบินได้แต่จะเป็น เพี้ยไฟก็ไม่เท่าไรครับ ถ้าเพี้ยไฟเป็นไวรัส ถ้าในภาษาเมลอนนี่เขายังได้กินลูกครับแต่หวีขาวนี่ลูกแตกเลย ถ้าในเมลอนเนี่ย ก็พยายามทำกล้องนิ่งๆนะครับ <laughs> ถูกคอมเมนต์มา ถูกคอมเพลนมาก็ พยายามครับเป็นโทรศัพท์ครับก็เลยทำให้นิ่งยาก เห็นสวยๆอย่างนี้ก็ ไว้ใจไม่ได้ครับแป๊บเดียว เป็นแค่ต้นเดียวมันระบาดแป๊บเดียวครับ ยังมีอาการอีกหลายต้นเลยครับนี่ รอบนี้จะเป็นยังไงครับ นี่ก็ใช่ครับนี่ จึงงุ้มลง กวีขาว จะเกิดไวรัสจะเกิดจากหวีขาวมันจะงุ้มลงถ้าเป็นเพี้ยไฟมัน จะ งอขึ้น แย่ครับ อาการแย่ครับเนี่ย อาการหนัก ด้วยความประมาท คิดว่าหน้าฝนไม่น่าจะมีปัญหา ฟักทองกำลังงามเลยครับเนี่ย เป็นเพราะความประมาทครับ คิดว่าหน้าฝนไม่มีอะไร ลืมนึกถึงหวีขาวด้วย เราคิดว่าเป็นเพี้ยไฟอย่างเดียว นี่ครับ เจอนี่จะงุ้มลงนี่ครับนี่ใบหยิก มันก็จะเหลืองๆปนเขียว มีเพื่อนๆเขาถามมา ว่าเป็นยังไงก็นี่ครับลักษณะของไวรัส ที่ผมว่าจะทำคลิปให้ดูก็นานหน่อย ตั้งเป้าหมายว่า1กระป๋อง10 ตัน8 ถึง 10 ตันนี่คงจะ เลือนลางแล้วครับ เพราะใบใหญ่มากครับนี่ แต่พลาดตรงไวรัสครับพลาดอย่างแรงครับเนี่ย เป็นบทเรียนครับ อย่าประมาทแม้แต่นิดเดียวครับนี่ถึงกับตาย ประมาทเกินไปครับ ถ้ามียาดี ถ้าเพื่อนๆกำลังลงปลูกก็รีบฉีดยาไว้ครับ เตรียมยาไว้เลย พวกหวีขาวสำคัญสุด ประมาทไม่ได้ครับ วันนี้จะมา เตือนมาบอก สำหรับอันตรายจากหวีขาวแล้วก็ไวรัส นี่ก็ฟ้าเปิดแล้วครับ แดดวันสองวันละ ก็อีก2-3 วันนะฝนก็จะมา ก็จะทำการลงปลูกมะเขือพวง ก็ว่าจะชำลงถุงไว้ก่อน นี่ก็เลยลงมาดูฟักทอง ก็วันนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ